เราจะสร้าง KBTG Band ในมจธนะครับ ผ่านไป 10 ปีแล้วเป็นไงครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่า ด้วยมิติเนี้ยครับ ถามว่ามันยากไหมมันก็ไม่ยากหรอก แต่ว่ามันมีความซับซ้อนนะครับ ซึ่งกระบวนการมันก็เหมือนกับชงชาอาจารย์โตโต้นั่นแหละครับ แต่ว่ามันใช้ sense คนละ sense มันใช้ประสาทสัมผัสทางด้านการฟังทางด้านหู ซึ่งเราพบว่า ในการศึกษาของบ้านเราอะไม่ค่อยได้เน้น ส่วนใหญ่จะเน้นตา อาจารย์จะสังเกตว่า เวลามีการเรียนการสอน ตั้งแต่ สมัยประถมแล้ว คุณครูเขาบอกว่าตาดูเขาบอกดูเขียนกระดานแล้วก็ตาดู เด็กก็จะได้ฝึกประสาทสัมผัสทางด้านตา แต่ทางด้านหูเนี่ย น้อยน้อยนะอาจารย์กิมเนาะ ไม่ค่อยมีเนาะไม่ค่อยมี การชิมมีก็มีวิชาคหกรรมวิชาอะไรเงี้ยแต่ว่าการชิมแบบละเมียดแบบโตโต้เขาไม่มีใช่ไหมไม่มีนะไม่ค่อยมีนะ
อ๋อไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
ถ้าไม่ได้เรียนเฉพาะ
ไม่ค่อยมี ใช่
ถ้าไม่ได้เรียนสายเฉพาะก็จะไม่ค่อยเจอ
ครับมันก็ไม่ค่อยมี ก็จะมีเนี่ยมจธเนี่ยก็คือ เป็นสิ่งที่ดีที่เขา ให้ดำริ วิชาลักษณะแบบนี้ รู้สึกว่า จะโดน เบียดออกไปหลายรอบนะ ว่าเอ้ย คุณทำอะไรของคุณอะไรเงี้ยเอ้ยคุณ เล่นอะไรของคุณอะไรประมาณเนี้ย สมัยก่อนเขาจับเด็กแสดงละคร เล่นละครกันจนไม่รู้ว่าทำอะไรกัน แต่สุดท้ายก็กลายเป็น มหกรรมนะ ตามใต้ตึกอะครับ จะเปิดไฟทุกตึกเลย แต่เด็กก็ไม่รู้ว่าทำไปทำไมอะไรเงี้ยสุดท้ายวิชามันเลยเลยเถิด เลยไปแบบเขาระบุให้วิชาหนึ่งเอาคุณเอาไป 45 ชั่วโมงพอ แล้วก็ ทำการบ้านข้างหลังบ้านอะไรเงี้ย อีกสักประมาณ 30 ชั่วโมงนะต่อเทอมอะไรเงี้ย สุดท้ายเด็กก็ห้ามตัวเองไม่อยู่ ก็เลยเถิดไปเรื่อยเลย จนอาจารย์ข้างๆก็มา feedback ว่าเฮ้ย เราไม่ได้เรียนวิชานี้วิชาเดียวนะ เสร็จแล้วก็โควิดมา ก่อนโควิดมาก็มีโอช่วยเป็นประธานในวิชา ผมเป็นเมื่อก่อนเป็นอดีตนะครับ ที่ ตอนนั้นแสดงละครทำไมถึงต้องเป็นละคร เพราะว่า ละครเนี่ยมันเป็นศิลปะที่มันครบทุกมิติครับอาจารย์ใช่ไหมครับ มันครบทั้งด้าน body language มันครบทั้งด้านมโนวิสื่อสารกับฝ่าย sound เพื่อที่จะทำ background sound มันครบกับเรื่องของการ เข้าใจการพูดคุย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวใจสำคัญนะ มันคือการคุยกัน นะครับ มันคือการสื่อสารซึ่งกันและกัน แล้วก็แลกเปลี่ยน ซึ่งกันและกันเหมือนของชงชาเมื่อกี้นะครับ ความมีเสน่ห์ก็คือว่ามันได้คุยกันเมื่อกี้ ได้เริ่ม ไอ้นี่มันรสชาติมันหวาน มันได้แลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยอันนี้เป็นประเด็นปัจจัยสำคัญนะครับ